ความเดิมตอนที่แล้วข่าวการเสียชีวิตของ Justice League ได้แพร่ออกไป ผู้คนต่างเสียใจและจัดพิธีเพื่อไว้อาลัยแก่พวกเขา จอห์นเคนลูกชายของซูเปอร์แมนพยายามตั้งทีม Justice League ใหม่เพื่อผลักดันคนรุ่นใหม่ขึ้นมาแทนท่ามกลางการไม่เห็นด้วยของ Black Adam ขณะเดียวกัน Deathstroke ได้ใช้โอกาสที่ Justice League ตายจัดตั้ง The Secret Society ขบวนการก่อการร้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและกระจายสร้างความปั่นป่วนไปทั่วโลกและได้บุกโจมตี Titan Tower พร้อมกับจับลูกศิษย์และสมาชิกไททันเพื่อประเทศศึกความอาฆาตของเขาต่อ Nightwing ถ้าใครเพิ่งมาตามอีเวนต์นี้แล้วล่ะก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนเราได้ทำ playlist เรียงลำดับเหตุการณ์ไว้ที่ลิงก์มุมขวาบนสามารถคลิกเข้าไปเพื่อชมตั้งแต่แรกได้เลยครับ ก่อนจะไปชมนั้นผมก็ขอรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพราะว่าตอนนี้อัลกอริทึมของ YouTube นั้นไม่ค่อยแนะนำคลิปของเราขึ้นไปยังหน้าฟีดเท่าไหร่ครับยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่ช่วยกันกดสนับสนุนเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปรับชมต่อได้เลยครับ ฉันเข้าใจถึงความโกรธเกรี้ยวของแกแต่แกต้องเข้าใจว่าบ้านเกิดของฉันณตอนนี้มันเป็นเพียงแค่ความทรงจำที่แสนเลือนลางเพราะความกระหายใคร่รู้ของฉันความทะนงตนทำให้โลกของฉันถูกทำลายกลายเป็นความว่างเปล่าโลกคู่ขนานผู้คนจากต่างมิติต่างถูกลบตัวตนออกจำนวนนับไม่ถ้วนและฉันถูกบังคับให้แค่เฝ้าดูผู้คนพวกนั้นถูกกลืนกิน จากนั้นฉันได้ยินเสียงเรียกจากความมืดที่มอบโอกาสที่สองที่ไม่ใช่แค่รักษาโลกที่ฉันเสียไปเท่านั้นแต่ยังช่วยโลกคู่ขนานอันไร้ขีดจำกัดที่เหลือได้อีกการจะกู้สิ่งที่เสียไปได้ Earth Zero จะต้องตายและแน่นอนว่าการเสียสละของ Justice League นั้นเป็นเพียงแค่การชะลอสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เพราะวิกฤตใหม่กำลังมาถึงของขวัญจากมอนิเตอร์จะเคลื่อนย้ายความมืดของเราเข้าสู่ Earth Zero และเราจะทำให้โลกของพวกมันอยู่ใต้เท้าของพวกเรา ใน Titan Towers สามสมาชิกไททันและนักเรียนอันได้แก่ Brad Girls Roundhouse และ Gorilla Greg กำลังพยายามลากตัว Nightwing อาจารย์ใหญ่ของที่นี่ที่หมดสติเพื่อหาที่ปลอดภัยให้เขาได้ฟื้นตัวและทั้งสามก็ต่างเถียงกันว่าจะเอายังไงต่อดี Roundhouse เสนอให้เอาตัวรอดทิ้ง Nightwing ไปซะเถอะส่วน Gorilla Greg บอกให้เรานั้นตั้งหลักแล้วต่อสู้กับพวกมันด้าน Brad Girl ยืนยันว่ายังไงก็ตามต้องพา Nightwing ออกไปก่อนที่พวกเรานั้นจะตายกันหมดแล้ว Nightwing ก็ได้สติครับได้ยินสิ่งที่เด็กๆพูดอยู่พอดีเขาก็บอกเลยว่าทุกคนจะไม่ตาย แต่กลุ่ม Secret Society ห้า คนพบตัวพวกเขาจนได้ พวกมันครับรีบลากตัวเด็กๆทั้งสามไปจับกุม และ Nightwing พยายามรวบรวมแรงที่มีรีบวิ่งตามไปช่วย แต่จริงๆแล้วมันคือกับดักรอให้เขาไปเจอกับ Deathstroke พวก Secret Society ได้เข้ายึดไททันทาวเวอร์โดยสมบูรณ์ และมันก็ได้จับไททันไว้เป็นตัวประกัน Deathstroke กล่าวว่า Nightwing ได้แพ้เป็นที่เรียบร้อย อย่าได้พยายามขัดขืนอีกต่อไปเลย และพวกนี้คือฮีโร่รุ่นใหม่ของแกนั่นเหรอ น่าผิดหวังจริงๆ แต่แผนการของเขาไม่ใช่แค่การจัดการไททันหรอก เพราะ Secret Society ได้กระจายกำลังและหมายหัวฮีโร่รุ่นใหม่ที่มีโอกาสจะขึ้นมาแทน Justice League ไว้หมดแล้ว เขาต้องมั่นใจได้ว่าจะไม่มีใครหน้าไหนขึ้นมาทดแทน Justice League รุ่นเก่าที่ตายไปได้ แต่ Nightwing ก็เถียงกลับ เราไม่จำเป็นต้องมี Justice League ก็ได้ เพราะว่าไททันน่ะเคยปราบพวกแกมาแล้ว Deathstroke และครั้งนี้เราก็จะปราบแกอีก Deathstroke จึงหยาม งั้นแกก็ลองไปถาม Beast Boy ละกัน เพราะว่าเขาเนี่ยก็สงสัยมาตลอดเลยว่า การเปลี่ยนร่างกายเป็นสัตว์นานาชนิดของ Beast Boy เนี่ยทำให้เจ้ากาฟิลนั้นมีระบบเหมือนมนุษย์ปกติกับเขาบ้างไหม แล้วในหัวของมันเนี่ยมีสมองบ้างหรือเปล่า เขาเลยทำการทดสอบโดยการฝังกระสุนเข้าไปที่หัว โพรมีเทียสได้ลากร่างของ Beast Boy เข้ามา และก็ทุ่มร่างของเขาลงกับพื้น ซึ่ง Beast Boy ยังหายใจอยู่ แต่อาการของเขาแย่มากๆ Nightwing ทนไม่ไหว ขอสักทีเถอะ แต่โพรมีเทียสเห็นการโจมตีนั้นแล้วสวนกลับไปได้ Nightwing คิดถ้า Deathstroke อยากฆ่าพวกเขาคงฆ่าไปแล้วล่ะ แต่การที่ถ่วงเวลาเหมือนกำลังเล่นเกมอะไรอยู่ ซึ่ง Deathstroke เขาก็ยืนยันครับว่าเขาจะฆ่าทุกคนแน่นอน เขาไม่ได้อยากจะเล่นเกมหรอก แต่เห็นแก่ความหลังของศัตรูอาฆาต โรบินคนแรก ลูกชายคนโปรดของแบทแมน เราจะมาประลองกันก่อน Nightwing ก็จัดให้สิครับ ลูกน้องอย่างแบล็กสไปเดอร์ยืนอยู่ข้างหลังก็มองแบบงงๆ เพราะนี่มันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงในการบุกไททันนี่นา แต่เอาเถอะตามใจหัวหน้าละกัน Nightwing คว้ากระบองคู่ใจ และเข้าปะทะกับ Deathstroke อย่างดุเดือด ผลออกมา Nightwing ชนะครับ ขนาดโดนเล่นงานจนแรงแทบไม่เหลือแล้วนะเนี่ย แต่ Deathstroke บอกว่านี่มันเป็นแค่ยกแรกเท่านั้น ยกต่อไปเขาจะฆ่าตัวประกันที่เหลือทีละคนจนกว่า Nightwing จะยอมโดนฆ่าตาย ชนะด้วยฝีมือไม่ได้ก็เล่นขี้โกงกันแบบนี้นั่นแหละ ตามประสาของวายร้าย Nightwing ไม่มีทางเลือก เขายอมตายดีกว่าที่จะให้เพื่อนๆและนักเรียนของเขาต้องมาตายแทนเขา เขาจึงถาม Deathstroke ถ้าฆ่าเขาจริงๆแล้วก็แกจะปล่อยทุกคนไหม Deathstroke ก็รับปากครับ เขาจะไม่เสียเวลาเด็ดหัวพวกเด็กๆ เพราะสิ่งที่เขาต้องการคือหัวของ Nightwing เป็นถ้วยรางวัล Nightwing ก็บอกงั้นก็เอาเลย Deathstroke คว้าปืนและยิงใส่เขา แต่พระเอกขี่ม้าขาวมาแล้วครับ จอห์นเคนปรากฏตัวขึ้นและเข้ามาบังกระสุนไว้ได้ทัน นายนี่ชอบขโมยซีนเหมือนพ่อเลยนะ ฉันกะจะแวะมาทักทายสักหน่อยนะ นี่ดูเหมือนจะเป็นงานของซูเปอร์แมน เฮ้ย นั่นมันคำพูดฉัน เมื่อจอห์นมาถึงช่วงเวลาแป๊บเดียวเท่านั้นครับ ก็สามารถเล่นงาน Secret Society และช่วยตัวประกันได้บางส่วน Nightwing รีบบอกสมาชิกทุกคนให้หนีออกไปจากที่นี่ และรีบติดต่อ Oracle ขอกำลังเสริมอย่างด่วน ถึงอย่างไรก็ตาม Deathstorke ได้เตรียมแผนสำรองแล้วว่าหากพวก Super Sons โผล่มา เขาก็จะเปิดตัวละครลับออกมา เพื่อจะจัดการเจ้าลูกชายของ Superman นั่นก็คือไซบอร์ก Superman เมื่อมันมาถึงก็รีบคว้าตัวจอห์นออกไปสู้ภายนอก แกควรหัดเคารพพ่อของแกหน่อยนะไอ้หนู แกไม่ใช่พ่อของฉัน
แกก็ไม่ใช่ลูกของฉัน
แต่ฉันเข้าใจแกนะ เพราะฉันน่ะเคยแสร้งเป็น Superman มาก่อน หุบปาก Nightwing ถาม Deathstorke ว่าแกนั้นต้องการอะไรกันแน่ แล้วจู่ๆท่าทีของเขาครับก็เปลี่ยนไป เหมือนพยายามจะบอกอะไรบางอย่าง แต่มีอำนาจที่เหนือกว่าเขาคอยควบคุมร่างกายเขาอยู่ ซึ่งเขายังไม่ทันได้พูด เสียงของพาไรอาก็ดังขึ้นมาในหัว และบอกกับเขาว่าให้รีบถอยทัพกลับก่อน และกำชับด้วยว่าอย่าได้ฆ่าพวกซูเปอร์ฮีโร่ เพราะพาไรอายังต้องการใช้พวกมันอยู่ หน้าที่ของ Deathstorke คือแค่สร้างความโกลาหลเพื่อสร้างพลังงานในการสร้าง Crisis ขึ้นมา แสดงว่าแท้จริง Deathstorke ก็แอบโดนครอบงำโดย The Great Darkness ชักใยอยู่เบื้องหลังกับเขาด้วย จากนั้น Deathstorke ก็สั่งการให้กับลูกน้องทุกคนถอยทัพกลับ พวก Secret Society ที่เหลือก็งงครับ เพราะว่านี่เรากำลังจะมีชัยแล้วแท้ๆ ถอยทัพออกไปทำไม ให้ทำก็ทำสิวะ จะเถียงทำไม แล้วพวกมันก็ได้เปิดประตูวาร์ปและทิ้งท้ายว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น จงประกาศออกไปว่าฮีโร่รุ่นใหญ่อย่าง Justice League น่ะตายแล้ว แล้วจะไม่มีใครมาคุมกะลาหัวของพวกฮีโร่รุ่นใหม่ได้อีก และหากใครกล้าดี อยากจะขึ้นมาเป็นฮีโร่ล่ะก็ เขาและกลุ่ม Secret Society ก็จะไปจัดการในคนนั้น ด้านนอกการปะทะกันของจอห์นและไซบอร์ก Superman เกิดขึ้นอย่างดุเดือด ซึ่งผลสุดท้ายจอห์นสามารถเล่นงานเจ้าหุ่นกระป๋อง จนทั้งคู่นั้นตกทะลุลงมายังตึกไททันทาวเวอร์ ทั้งคู่หมดสภาพอยู่บนกองซากตึก ร่างที่โรยรินของไซบอร์ก Superman ก็โดนไซบอร์กเหยียบหัวจนเละ แล้วจากนั้นจอห์นก็ขอโทษครับที่ทำตึกพัง แต่ Nightwing บอกไม่เป็นไร พ่อของนายต้องภูมิใจในตัวนายแน่ แต่จะภูมิใจจริงๆเหรอ พอเบื้องหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความเสียหาย ทุกอย่างถูกทำลายอย่างย่อยยับ บีสบอยบาดเจ็บสาหัส และนักเรียนไททันบางคนนั้นก็เกิดอาการหวาดกลัวการเป็นฮีโร่ และขอลาออกจากสมาชิกไททันไป แล้วจากนั้นเสียงของชายคนหนึ่งก็ดังขึ้นมา ข้าคิดถูก แบล็กอดัมปรากฏกายขึ้น และสั่งสอน Nightwing กับจอห์นเคนว่า ทั้งคู่ต่างก็ไม่พร้อมที่จะคู่ควรกับการนำทีม Justice League จอห์นเลยสวนไปครับ แล้วนายล่ะ หายหัวไปไหน ถ้าเก่งนักแล้วก็ไปนำทีม Justice League เองเลย แบล็กอดัมบอกว่านั่นคือสิ่งที่เขาจะทำแน่นอน แต่ก่อนที่จะไปนำทีมนั้น เขาจะสอนจอห์นให้กลายเป็นผู้พิทักษ์ในแบบที่โลกนี้ต้องการ ณ ห้วงอวกาศอันไกลโพ้น ไคเรเนอร์กำลังแหกคุกจากที่คุมขังในยานเอเลี่ยนต่างดาว แต่เขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากฮาวจอร์แดนและโจมูนลีน กรีแลนเทิร์นทั้งสอง เมื่อได้เจอรุ่นพี่ที่ไม่ได้พบกันมานาน ไคก็รีบเข้าโผกอด แต่เขาไม่เคยเจอโจมูนลีนมาก่อน เลยถามว่านางเป็นใครกันเนี่ย ฮาวจึงแนะนำให้รู้จักว่านี่คือโจมูนลีน นักสืบที่เก่งกาจที่สุดใน Green Lantern Corps จากนั้นฮาวก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ไคฟังว่า ตอนนี้ Justice League ตาย แบร์รี่อาเลนเดอะแฟตก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ซึ่งพวก Speedster กำลังเร่งมือกันในการค้นหาแบร์รี่ให้กลับมา ส่วนหน้าที่ของ Green Lantern อย่างเรา คือตามหาผู้ที่อยู่เบื้องหลัง และจัดการมันซะ ก็คือเจ้าพาไรอานั่นแหละ ไคบอกว่าฟังดูแล้วเหตุการณ์มันใหญ่โตมาก เราสามคนเนี่ยจะไปทำอะไรได้ ฮาวบอกว่าอย่าเป็นห่วง เขารู้ดี เขาถึงได้พาเพื่อนๆ Green Lantern มากันเพียบ เอาล่ะไคเรเนอร์ พร้อมสำหรับหน้าที่ตำรวจอวกาศหรือยัง ในตอนหน้าครับ แบล็กอดัมจะมาเป็นผู้ฝึกสอน Justice League รุ่นใหม่ และฮาวจอร์แดนจะนำทัพ Green Lantern ไปปะทะกับ Black Lantern ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนกันง่ายๆเลยครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับคลิปอัปเดต เมื่อเราอัปโหลดตอนใหม่ๆได้ทันที วันนี้ผมคุณโจคุณโจลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ